โอ้ อืม ไปครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยนะแฟนเพจ Facebook รู้นะรู้จักยาวครับตีห้าศูนย์เอบายคิงผักกางมุ้งนะ แต่คลิปนี้ก็ฝากมารับชมนะเกตตือบิล่าครับสามตรงสามจีกนะครับ New Logo นะครับ twin turbo ก็คลิปนี้เราก็มาพูดถึงนะครับ อัตรา การสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ ขุมพลังความแรงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โดย สอบถามจากคุณกับนะครับ หลังจากที่ นี่ครับ อ่านขุดหินนะครับขุดสระเก็บน้ำนะครับเพื่อการเกษตร นี่ครับเจอหินแบบนี้นะครับ เราก็สอบถามจากคนขับแล้วนะครับ ถึงอัตราการสิ้นเปลืองการกินน้ำมันนะครับหรือว่า พละกำลังความแรงนะครับ แรงเป็นยังไงแรงขุดนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับคลิปนี้ ต่อเจ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เราฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับเพจ Facebook อืมเจอหินแล้วครับเจอหินแล้วครับ โอ้ ดูครับ อืมอืม นี่ครับ โอ้ อืม กดเก้าดีมากนะครับ ถึงจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แต่ว่า twin turbo นะครับ ก็คลิปนี้ก็ดูเอานะครับ เจองานหินแล้วครับพี่น้องอันนี้ โอ้ นี่ครับ เจอหินตับควายนะครับหรือว่า โอ้แข็งมากครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ครับแรง ขุดเข้าดีนะครับถึงจะเป็นสี่สูบนะครับนี่ครับโอ้ หลังจากที่เราสอบถามพี่เกมนะครับว่า กลับแล้วรู้สึกยังไงนะครับ อันนี้เป็นการสอบถามนะครับจากคนขับจริงนะครับ ไม่ดราม่านะครับดูคลิปนี้ แกบอกว่า แรงเจาะนี่ ดีมากครับแรงขุด สุดยอดครับถึงจะเป็นตัวสี่สูบนะครับ ขุดเข้าดีนะครับ ก็ดูเอาครับพี่น้อง ดูเอาในคลิปเลยนะครับ เป็นงานจริงนะครับขุดหิน ขุดเข้าดีครับ แกบอกว่าไม่หนีกันเท่าไรครับกับสำหรับตัวหกสูบนะครับ เมื่อเจอแข็งนะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสิบหกลิตรนะครับ แต่ว่าเติมไปสิบสองลิตรนี่ตาลไม่หนักนี่ก็อยู่ได้ประมาณ สิบสามชั่วโมงนะครับ ตาลไม่หนักแต่ว่า โดยเฉลี่ยนะครับมาเจออันขุดหินแบบนี้นะครับขุดระเจอหินก็ อยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะครับ ได้ประมาณสิบสองชั่วโมงสองร้อยลิตร โอ้โห ควันออกเลย อืมนี่ครับเจอหินตับควายนะครับ แข็งมาก จากที่ผมสังเกตดูนะครับขุดก็ขุดเข้าดีนะครับ สี่สูบ ใกล้เคียงมากครับกับตัว หกสูบนะครับ พละกำลังแรงขุดนี่ ไม่หนีกันเท่าไรครับแก๊ส ก็สังเกตดูนะครับ ในการทำงานจริงของรถนะครับ อืม อย่างเก้าอย่างเก้าถึงนั้นเก้าได้ นี่ครับ เจอหินครับ ก็ดูเอานะครับว่าขุดเข้าไม่เข้านะครับแรงไม่แรง อืม เจอหินครับ ไม่รู้ว่าหินอะไร โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนั้น โอ้โหตรงนั้น นี่ครับ ดูครับพี่น้องระหว่างพลังสี่กรุ๊ปกับหกกรุ๊ป แต่ผมว่าไม่หนีกันเท่าไรครับ นี่ถือว่าเป็นงานหนักนะครับงานหิน เจอกองแข็งครับ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าหินนาดหรือว่าหินตับม้าหรือว่าตับควายนะครับ แต่ว่าเป็นหินที่มันเป็นก้อนนะเป็นสายไปเลยนะครับ โอ้ เนี่ยครับดูครับดูครับ แรงขุดนะครับ นี่ พลังร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ รอบเครื่องเท่ากันนะครับ รอบเครื่องนี่พันหกร้อยห้าสิบรอบครับต่อนาที แต่ว่าแรงม้าแตกต่างกันนะครับเครื่องยนต์แตกต่างกัน อันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ดูครับสี่สูบก็ขุดเข้าครับ โดยรวมแล้วก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ กับหกสูบนะครับ สำหรับใกล้แก๊ส หรือว่าเป็นงานหินครับ สองร้อยลิตรนี่อยู่ได้ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงครับ เจองานแข็งแบบนี้ โอ้ ออกครับ ดูครับ โอ้ย นี่ ดูครับ เก้าไม่เก้าดูครับ มาดูกันครับว่าจะสู้หกรูปได้ไหม ขุดหินครับ โอ้ อืม ไปครับก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ